วันนี้เอาใจสายซิ่งแต่วิ่งน้อยกับกระบะยอดนิยมคันนี้มาชมกัน สวัสดีครับผู้ชมอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีก็เพิ่มความหลากหลายนะครับในการรีวิวรถ ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็บอกว่า รีวิวแต่รถ แบบโตโยต้าอะไรประมาณนี้นะครับมันจำเจไปอยากดูรถที่ส.ศักดารีวิวให้มันหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับแบบวัยรุ่นไปทำงานที่ต้องการรถสไตล์แบบ แต่งๆหน่อยนะครับก็เลยไปจัดมาให้นะครับกับเจ้า All New คันนี้นะครับไปได้ All New มานะครับ หรือตามชื่อรุ่นเขาก็คือ ISUZU D-MAX Cab โฟร์ นะครับ Cab สี่ นั่นแหละฮะ สองจุดห้า S ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า ก็คือตัวก่อนที่จะเป็น Blue Power นะครับตัวก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Blue Power เป็นตัวทิ้งทวนเลยนะครับ สองจุดห้า S ปี สองพันสิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย Common Rail เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ จริงๆแล้วคันนี้คือที่ผมบอกว่าเอาใจสายซิ่งจริงๆคันนี้ยังไม่ได้มีการแต่งซิ่งอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราไปไปใส่ล้อแม็กยางใหม่มาให้นะครับไปใส่ล้อแม็กยางใหม่มาให้ส่วนที่จะไปแต่งไปแฟดกล่องไปดันรางอะไรเพิ่มก็ให้ว่ากันแต่ว่าปกติคือผมเอาเอารถแต่งมาขายแล้วมันมันไม่ได้ขายไงมันไม่ได้ขาย คือลูกค้าเขาต้องการที่ไปทำเองเพราะว่าในกลุ่มของรถแต่งเองเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเขามีร้านประจำของเขานะครับหรือบางคนก็มีร้านที่เป็นกลุ่มเป็นขับอยู่แล้วเอาเป็นว่าผมใส่มาให้แต่งมาให้ดูดีหน่อยก็คือใส่ล้อแม็กยางใหม่มาให้อ่ะ confirm สภาพกันก่อนสำหรับตัวนี้หลายคนตกใจว่าสอเองเอารถโหลดรถ แต่งรถซิ่งมา ขายเนี่ยมันสภาพมันโทรมหรือเปล่ามันไม่ดีหรือเปล่า ขออนุญาต confirm สภาพให้ก่อนนะครับ เพราะว่ารถทุกคันก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยเราก็ต้องดูสภาพก่อนที่จะมาไลฟ์หรือว่ารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมได้เลือกซื้อเลือกสรรนะครับ รถสภาพที่ต้องเดิมถ้าเป็นไปได้เนี่ยโดยเฉพาะเหมือนกับคันนี้เลยถ้าเป็นไปได้เราจะเลือกซื้อรถในสภาพที่น็อตสวยเดิมน็อตไม่ขยับ ทำให้ลูกค้าที่อยู่ทั่วประเทศทั่วไทยที่รับชมผ่านคลิปส.ศักดาอยู่จะเห็นได้ว่า ผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆถึง body โครงสร้างคานนงคานหน้าฝากระโปรงนะครับ ความเดิมของตัวรถอันนี้คือ confirm ให้กับลูกค้า นะ ก็แน่นอนละตัวนี้บล็อกนี้บล็อกนี้ทรงนี้คือเป็นทรง ทรงยอดนิยมนะครับไม่แพ้ไม่แพ้อะไรนะ เชฟโรเลตนะครับสำหรับตัว All New ตัวนี้นะครับเพราะว่า เชฟกับเชฟกับ D-Max ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ในกลุ่มของวัยรุ่นไปทำงานเขาชอบเอาไปแต่งไปแต่งแล้วก็ทุกวันนี้ในกลุ่มของ Facebook เองเนี่ยก็จะมีมีคลับมีอะไรแล้วพวกของแต่งต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับมีอะไรมาแจมด้วย <laughs> ลอยมาจากไหน อ่ะนี่ตัวนี้ไปไปจัดชุดชุดใหม่ไหมนะไม่ไม่ได้ซื้อแม็กถอดไม่ได้ซื้อยางถอดนะครับเป็นแม็กเวลนะครับแม็กเวลออฟเซ็ตนะครับมาพร้อมกับยางใหม่เลย แต่ส่วนจะไปแต่งเพิ่มก็ค่อยว่ากันแต่นี่คือเราใส่แม็กยางใหม่มาให้ให้กับลูกค้านะครับให้ถูกใจก็คือซื้อไปไม่ต้องเพิ่มต้นทุนซื้อไปไม่ต้องเพิ่มต้นทุนไม่ใช่ว่าราคาที่ผมจะขายแล้วไปบวกไปบวกยางกับแม็กเพิ่มแล้วไปเอาเอาล้อเดิมมาใส่อย่างงี้ไม่ไม่ใช่นะให้ตามสภาพตามนี้เลยให้ตามนี้เลยได้ไปตามนี้นะครับราคาเอาอย่างนี้ดีกว่าปีสิบห้าใช่ไหม ปีสิบห้าปกติแคปผมขายไปแหละแคปขายไป สี่แสนห้า สี่แสนหก เอางี้กันปลายปีแล้วนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคือราคาค่าตัวของ All New สุดหล่อคันนี้นะครับ All New สุดหล่อสีขาวคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดและหลายคนถามว่าสอ สี่แปดเก้าเนี่ยดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่อย่าถามเรื่องเงินดาวนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่เครดิตดีนี่ ไม่ต้องดาวอยู่แล้วนะครับถามว่าจัดได้เท่าไหร่จัดได้ประมาณ หกแสน เพราะตัวนี้เป็นปีสิบห้าแท้ไม่ได้มีลากจดนะครับปีห้าแปดแท้เบลเล่ม เป็นสองพันสิบห้าฉะนั้นแล้วยอดจัดพอๆกับตัว Blue Power เลยพอๆกับตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับในเรื่องของรายละเอียดยอดจัดแล้วก็บอกว่าสายซิ่งวิ่งน้อยวิ่งเท่าไหร่สำหรับรถห้าปีนะครับเลขไมล์ เลขไมล์ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสองพัน เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็วิ่งปีละไม่ถึง สองหมื่น กิโล นะ ถือว่า นะก็ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมที่ดูแลรักษามาอย่างดีโดยเฉพาะรุ่นนี้รุ่น S เนี่ยภายในมันจะเป็นเบาะผ้านะครับถ้ารักษาไม่ดีจริงเนี่ยสภาพไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนนะครับรถวิ่ง แปดหมื่น เก้าหมื่น โลเนี่ยสภาพไม่ติดโทรมไม่ติดโทรม นะสภาพภายในสวยดูดี นะพร้อมใช้งานซื้อไป ก็พร้อมใช้งานได้เลยสำหรับคนที่ไม่ได้แต่งเพิ่มก็เอาไปขับทรงนี้ก็หล่อนะครับหรือใครจะไปจัดทรงเพิ่มไปโหลดลงอีกก็ค่อยว่ากัน อันนี้คือ ยังไม่ได้มีการไปดัดแปลงนะครับยังไม่ได้มีการไปดัดแปลงอะไรนะครับมาแทบจะ standard หมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็น่าจะถูกใจใครหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากได้สี่ประตูตัวเตี้ยไว้แต่งหล่อๆนะครับหรือซื้อไปติดเครื่องเสียงกลับบ้านในช่วงปีใหม่ ก็ถือว่ามาทันการพอดีนะครับวันนี้ยี่สิบหกใช่ไหม ยี่สิบหกธันวาก็เหลือยังเปิดทำการจนถึงวันที่สามสิบนะครับนะมาได้เลยไฟแนนซ์ก็พร้อมที่จะอนุมัติทันทีไม่ใช่ปัญหานะครับเอกสารขอให้ครบๆแล้วกันนะ นะสำหรับคนที่ไปจัดทรงเพิ่มก็ค่อยว่ากันนะครับนี่ตัวนี้เลย นะถูกใจใครหลายคนแน่นอนนะครับ ISUZU D-MAX สี่ประตูตัวเตี้ย นะสายซิ่งสายโหลดนะครับ อยากได้ของโปรดแบบไหนก็ค่อยว่ากันแต่วันนี้สอเอามาขาย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอางี้จัดเต็มฟรีดาว บอกว่างี้จัดเต็มฟรีดาวสำหรับคนที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตผมไม่ห่วงนะครับเพราะว่ายอดจัดของพวกนี้รถพวกนี้มันเยอะอยู่แล้วนะครับมันเยอะอยู่แล้วขอให้ไม่ติดก็พอ ถ้าสมมุติว่าคำนวณง่ายๆสมมุติว่าถ้าจัดเต็ม จัดเต็มเนี่ยสี่แสนแปดหมื่นเก้าเนี่ยจัดเต็มเลยนะแบบไม่ต้องไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเลยเนี่ยงวดอยู่ประมาณสักผมคร่าวๆนะประมาณสัก แปดพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับประมาณสัก แปดพันห้าร้อย ไม่น่าจะเกินนี้นะครับประมาณ แปดพันห้าร้อย แต่ว่าถ้าเราดาวมาดาวมาหน่อยนะครับดาวมาหน่อยตัดมาสักสี่แสนห้าหมื่นก็ลดลงตามสัดส่วนอาจจะเป็น เจ็ดพัน กว่าบาทนี้ก็น่าจะเป็น อะไรที่เหมาะนะครับเหมาะมากกับคนที่ อยู่ในวัยทำงานนะครับวัยรุ่นที่ชอบรถสไตล์นี้ผ่อนไม่แพงราคาไม่สูงมากนักแล้วก็ได้รถถือว่าปียังใหม่อยู่นะปีห้าแปดถือว่าปียังใหม่อยู่วันนี้ก็มา confirm ให้เรียบร้อยรถวิ่ง เก้าหมื่น กิโลปี สองพันสิบห้า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ตอนนี้น่าจะเหลือไม่กี่คันเพราะรถกลุ่มนี้เองเนี่ย ไม่ได้โปรโมทเขาก็ซื้อกัน <laughs> จริงไม่ได้โพสต์โปรโมทเขาซื้อกันเพราะว่า มันเป็นกลุ่มที่ถือว่านิยมมากนะครับนิยมมากโดยเฉพาะ All New ตัวเตี้ยสี่ประตูหรือเชฟสี่ประตูเนี่ยนะครับถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีปกติได้มาก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือมันออกง่ายมันออกรถออกรถง่ายนะครับยอดจัดไฟแนนซ์มันสูงแต่เรามาขายราคาแบบนี้นะครับถือว่าสุดคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคาใครอยากได้คันนี้นะครับไม่เก้าหมื่นกิโลผมบอกเลยว่าช้าไม่ทันแน่นอนนะครับจะเอาไปแต่งขับบ้านหล่อๆหรือขับแบบที่ผมใส่แม็กยางมาให้เนี่ยก็ตามนี้เลยก็ยังหล่อเหมือนกันนะครับเพิ่มเติมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe และกดแชร์อยากชมอยากดูรุ่นไหนก็ค่อยว่ากันวันนี้สอศักดาก็ทำตามที่รับปากไว้แล้วนะครับว่าจะเอาสี่ประตูตัวเตี้ย มาขายมาให้รีวิวให้รับชมวันนี้ก็ confirm สภาพกันเรียบร้อย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคลิปนี้สวัสดีครับ